สวัสดีครับผมเช่นกันครับกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ก็ เป็น ช่วงเดิมครับผมเป็นงานเก่าเก็บ ตัวนี้ อาจจะ หายาก อีกสักหน่อย อย่าลืมนะครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับนี่ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับว่าวันนี้มีอะไรครับผม นี่แทนแทนแทน พิเศษนะครับตัวนี้เป็น STRIKE GUNDAM ตัวนี้เป็นตัวพิเศษคือ มี 3 งานรวมกัน 1 C 3 X Hobby 2014 X กับ Dengechi Hobby แล้วก็ X กับ Hobby Japan คือ 3 ค่ายนี้ครับรวมกันทำตัวพิเศษขึ้นมาครับเป็นตัว ชื่อรหัสว่า GAT-X105 ในชื่อของ STRIKE GUNDAM นี่ครับดู บวก Build Booster Weapon แล้วก็เป็น part เสริมอีก อันนี้คือมี part เสริมมาให้ทั้งหมด 3 part ตัวนี้เป็นตัว special ครับเนี่ยดูสังเกตดีๆด้าน ซ้ายมือครับจะเห็นไหมมุมซ้ายจะเขียนว่า HG Cosmic แล้วก็ HG Build Custom คือปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวหนังสือที่แบบว่าเป็นบอกเกรดสองตัวครับจะเห็นแค่ตัวเดียวครับแล้วก็ งานนี้ครับตามเคยครับไม่มีตาบันไดครับสังเกตไหมครับ เนี่ยจะมีเป็นนี่ผมจะให้ดูว่าเป็นสติ๊กเกอร์ สีทอง รูปกันดั้ม RX 78เนี่ยตัวนี้ก็ นี่ผลิต 2014 Make in Japan ด้านหน้ากล่องก็ประมาณนี้ครับส่วนด้านข้างก็ เนี่ยกล่องขาวๆมีแต่ตัวหนังสือนะครับไม่มีตัว รูปกันดั้มให้ดู เนี่ยด้านข้าง ของแท้นะครับไม่มีตาบันไดแต่เป็นของแท้แน่นอนครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูข้างในดีกว่าครับ เรามา แกะดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่ สิ่งแรกที่เราจะเห็นคือเป็น part เสริมครับนี่เป็นปืนแกตลิง ทั้งหมด น่าจะ1 2 4กระบอกครับแล้วก็เป็น เดี๋ยวผมลองนับไปมีแกตลิงทั้งหมด1 2 โอ้โห มี Gatling 2กระบอกครับ แล้วก็มีเป็น ปืนโคก อีก2กระบอก แล้วก็มีเป็นปืนไรเฟิล อีก2กระบอกครับ แล้วก็มีเป็น ดาบ มาให้อีก2เล่มครับ คืออาวุธ โคตรเยอะ ให้มาคือแบบจัดเต็มครับ ตัวนี้เป็น part พิเศษครับนี่ เป็น part AZ ZB แล้วก็ ZE ZF โอเคครับการประกอบที่น่าจะมีในคู่มือเดี๋ยวเรา ลอง ค่อยๆดูนี่ครับ part ถัดมาจะเป็น part ส่วนของนี่จะเป็นหน้าอก โอ้โห ถุงพลาสติกโคตรใหญ่ แต่แผงมีนิดเล็กนิดเดียว แล้วก็มี part PC นี่หน้าอกเป็น part G ครับ ถัดมาจะเป็นแผงที่ ตรงนี้ไม่บอก อ๋อ ผมรู้แล้วครับ ตัวนี้คือเป็น ปีก น่าจะเป็น part เสริมครับที่เขาบอกว่ามันเนี่ยเห็นไหมมี เสริมมาให้เป็น booster อันนี้น่าจะเป็น booster นี่ เป็นปีกด้านหลังแล้วก็มีเกาะ มีเท้าเป็น part B1 ครับ ส่วน part นี้น่าจะเป็น part พิเศษ part สีขาวไม่มีตัวอักษรบอกครับ ถัดมานี่ครับเจอแผงใหญ่แล้วครับ แต่ว่าแผงมีนิดเดียว อ๋อ เป็นสีของหน้าอกครับ ตัวนี้ G หน้าอกสีน้ำเงิน ส่วนเมื่อกี้จะเป็นสีแดงครับนี่ครับตัวนี้มีหน้าอกมาให้เปลี่ยนเลือกได้ตามสบายแล้วใครชอบสีแดงก็ใช้สีแดงใครชอบ สีน้ำเงินก็ใช้สีน้ำเงิน หรือว่า ใครอยากโมแปลกๆครับก็เอาสองสีนะมารวมกันครับ ผมว่าดูเท่ดีอีกแบบหนึ่ง part ถัดมา โอ้โห เป็น part ใสครับ นี่เป็น part C เท่าที่ดูน่าจะเป็นช่วงของ ต้นขามั้งครับ โอ้โห ผมว่าเป็นงานที่ เนี่ยแล้วก็มีปืนมาให้ครับ แล้วก็เป็นเกราะ แล้วก็มีมีด มาอีก2เล่ม โอ้ยเพราะตัวนี้เจ๋งนะครับเนี่ย คือมีทั้งสีปกติ สีพิเศษ แล้วก็มี part เสริม มี part ใส คือ จัดหนัก จัดเต็มจริงๆครับ เนี่ยส่วนนี้ก็ แผง A ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ครับ เป็น A และด้านหลังจะเป็น G1 แล้วก็ G2 นี่น่าจะเป็นตัวปีก แล้วก็เกาะ นี่ก็มีตรงส่วนศีรษะ แล้วก็เป็น ตัวเสาอากาศเขา ส่วนแผง โอ้โห เป็นแผง คือเป็นแผงที่ทำมา ผมขออนุญาตนะครับ โอเคครับ เป็นแผงตัวSTRIKE GUNDAM ครับ แต่ว่า ไม่มีแบบในการต่อปืนมาให้นะครับ อ๋อ มีครับ ผมเพิ่งเห็น เห็นไหมครับ ตรงสมุดมันมีแผงด้านล่างมาให้แล้วว่ามีเป็นอาวุธ แต่ว่า อ๋อ นี่ไงครับ คือ เหมือนกับเขาทำแผงนะครับมาโดยเฉพาะครับ คู่มือ จะไม่เหมือนกับ STRIKE GUNDAM ทั่วไปครับเพราะว่า จะมีเป็น part อาวุธเสริมมาให้ครับ ปกติ part อาวุธเสริมเนี่ยเราต้องซื้อ อาวุธหนึ่ง อย่างเช่นพวกปืนอะไรประมาณจะได้ปืนไรเฟิลได้ดาบได้อะไรก็ ตกแผงละประมาณ100กว่าบาท ตัวนี้เราถ้าตีเป็นราคาเงินก็ อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบ500 บาท โอเคก็ประมาณนี้ครับในกล่องก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ เราไปสรุปกันดีกว่าครับ สรุป เป็นตัว STRIKE GUNDAM ตัวนี้ สี ผมรู้สึกว่าเขาจะออกแบบมาให้เราในการทำสีเพิ่มครับสำหรับสายโม ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับสายโมโดยเฉพาะ ผมว่าถ้าเอาไปทำสีเนี่ย ผมว่าสวยครับ อาวุธนะครับไปลงเงาลงอะไร ผมว่าดีลงแบบ detail มีรอยจะสวย ผมคิดว่านะ ส่วนกล่องนี้ราคานั้น จะอยู่ที่ประมาณผมได้มา ก็นานนะครับตัวนี้ที่จริงนั้นเนี่ยผมได้มาอยู่2กล่อง เมื่อก่อนผมได้มาอยู่1กล่อง แต่พอดีว่าช่วงนั้น เป็นช่วงที่ช็อตนิดหน่อยครับ ก็เลยปล่อยกล่องนั้นไปครับ แล้วก็ พยายามตามหามาเรื่อยๆครับ จนมาเจออีกกล่องหนึ่ง ผมเพิ่งเห็นเนี่ยตั้งแต่ขายมาตัวนี้จะมีผมเห็นมาผ่านตามาแค่2กล่องครับ ไอ้กล่องหนึ่งผมขายให้ คนอื่นไปแล้วตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่ โอเคราคาตอนนั้นที่ซื้อมา น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 1,750 บาทครับ ตอนนี้ไม่รู้นะว่าราคาจะเท่าไหร่แล้วจะโดดหรือจะดิ่ง แต่ปกติแล้วงานตัวพิเศษนะจะราคาไม่ดิ่งนะครับ จะโดดขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งงานที่ ใหม่กล่องสวยแผง เงียบไม่มีตำหนิ อย่างเช่นกล่องเนี่ยครับ ตัวแผงไม่มีตำหนิเลยนะครับ แต่กล่องมีตำหนิอยู่นิดหน่อยคือมันมีรอย กดทับ ก็ ไม่ ร้ายแรงสักเท่าไหร่ โอเค part นี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ใครมีคำถาม อยากถามก็ลองถามมาได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมไม่แกะก็ ที่ก็ได้พูดไปก่อนๆทุกคลิปครับว่าตัวนี้ผม จะไม่แกะครับ จะรีวิวเป็น unbox นอกแผงแล้วกันนะ เพราะว่า จะต้องทำการเก็บ สะสมกันต่อไปครับ ถ้าในอนาคตใครอยาก เห็นประกอบก็ เดี๋ยวรอคนติดตามเยอะๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบให้ดูแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับ วันนี้ก็ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ